สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆนั้น มารีวิวของเล่นค่ะ นี่นะคะแพมขอแกะออกมาจากกล่องก่อนนะคะ และนี่คือหน้ากล่องค่ะ ก็คือ เดี๋ยวแพมสอนวิธีเล่นมี อยู่ที่ Big C Extra ชั้นจอดตรงที่จอดรถนะคะ ชั้นแรกค่ะ ตรงที่จอดรถอะค่ะ มีถึงแค่พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆรีบไปซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวแพมจะมาสาธิตวิธีเล่นนะคะ ที่นั่นมีของมากมายเลยค่ะ ไม่ได้มีแค่อันนี้นะคะ นี่นะคะ กับ รถนะคะ แล้วก็ลูกโป่งค่ะจะเอาลูกโป่งสีอะไรก็ได้แพมขอเลือกสีชมพูแล้วกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ
พอละ
ตรงรถมันจะเปิดได้ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็เอาลูกโป่งนั้นใส่เข้าไปค่ะ
เอานี่เอานี่เอา
พอใส่เสร็จก็จับตรงหัวลูกโป่ง ลอดไปตรงที่มันเป็นรูค่ะ แล้วก็ปิดแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆถามถึงตรงนี้ เพื่อนๆดูตรงนี้มันจะมี ตรงเล็กๆนี้ใช่ไหมคะ ถ้ากดตรงด้านบนนี้ด้านบนนี้จะอ่านว่า โกนะคะแต่มันกลับด้าน มันต้องใช้ฝั่งนี้ถึงจะถูก นี่ค่ะมันจะอ่านว่าโกนะคะ ให้กดค่ะ แล้วตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนี้จะอ้าออกค่ะ ที่มันเป็นรูแบบนี้ ด้านหลังรถเห็นไหมคะว่ามันมีรู ก็ให้เอานำรถไปใส่ในรูนั้นนะคะ แต่เอาหน้ามันออกแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ มา แล้วตรงด้านบนนี้จะทำแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ ลูกโป่งมันก็จะ ลูกโป่ง ก็คือตรงนี้เป็นตัวเป่าลูกโป่งค่ะ กด เป่าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้มันป่องค่ะ เป่าใหญ่เท่าไหนก็ได้นะคะ แพมขอขยับก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะเราให้กดตรงโกค่ะ <coughs> นี่นะคะ ตอนเล่นที่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปแพมจะลองสีอื่นค่ะ แพมมีของเล่นอยู่3อย่างนะคะมีไม้ตีแบดด้วยค่ะ แล้วก็ปืนฉีดน้ำไฟฟ้าอันนี้ขอโชว์ไม่ได้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวบ้านเปียก บอกเฉยๆว่าทำยังไง ต่อไปแพมเจ้าสีส้มค่ะ
ป้ามาลองเล่นกันได้ได้ยินหรือเปล่า
เอาจนได้
อ่ะ
แต่ตรงใส่นี่ยากอยู่นะคะ
โอ้น่ารักนะ
ต้องให้ผู้ปกครองช่วยค่ะ
น่ารักนะเอาไหนเอากลมๆอ่ะ
ลมเลย
ลองดูดิ
เฮ้ยมันต้องลงพื้นก่อนโอ้โห ทำไมมัน
ไม่ต้องลงมา
เล่นแบดกันละ
ไม่ต้องลงพื้น
จะบ้าหรือเปล่ามันต้องลง
ว่าจะลง
ไม่ต้องลง
ทำไม
เอาดิเอาดิเอาเบาๆเอาเบา
ป้ามึงยังไงมันจะบอกมาแม่นะฮะป้าเฮ้ย ตีให้มันตรงๆจ้ะ
โอ้โหแพ
โอ้ทำไมมึงอย่างนั้นน่ะมึงเล่นเป็นป่ะ
ลวคิงเอาเบาๆหน่อยเอามันมาอยู่ระดับนี้
อ่ะมึงเติบมามึงเติบมา
เออ เจ๊ก็เยอะแหงอ่ะ
เอาเร็วๆ
ทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ ก็ได้จะเอาหัวโมงเนี่ยแหละ เห็นไหม
โอ้ยลูกสนุกแน่เลยเนี่ยเดี๋ยวดีๆนะเนี่ยซื้อนี่ไม่ได้ซื้อมาได้นะ100อะ
ไม่โคตรเลย น่าเอาเตะไปดิ
ป้ามึงอะไรยังมันมาแม่นเลยฮะ
แพม
แทมเดี๋ยวมันโดนฝุ่นเห็นไหมแล้วลูกขว้างอ่ะลูกทำไมขว้างแรงจังลูก
โดนละ
อ่ะ
เช็ดเช็ด
เยอะเลย
เพื่อนๆดูนะคะ
เออทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ้ใส่ผิด
โดนหนีบเปล่า
มันมีไอ้นี่ด้วยก็มีนี่
โอ้มีลูกแบดด้วยลองเดี๋ยวลอง
เห็นไหม
มาลองลูกแบดดิ
คิงต้องทำอย่างนี้ก่อน อย่างเงี้ยให้มันชินก่อนเออ อย่างเงี้ย
โอ้ยดีนะเนี่ย
ไกลๆเลยค่ะ
เอาไปเล่นกับคณะแม่ว่าม่วนในบ้านนั่นน่ะ
นี่ตีกันมาถูกหรอก
ม่วนว่าม่วนหัวเราะ
เดี๋ยวแม่แม่ขอรีวิวอย่างอื่นนะคะ
อ่ะดูนะ อ่ะเอามันชินก่อนอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ย
เดี๋ยวลูกบอลตกค่ะ
อ่ะน้องแพมลองดิได้ไหมให้ส่งให้น้อง
เออหงายดิหงายหงายหงายอย่าตก
เออ เออ
หงายขึ้น
อ่ะ
เบาๆ
ม่วนลูกละ
เดี๋ยวช่วยฉันด้วย
อ่ะปวดขี้
มาเล่นกับแม่แล้ว อ่ะยืนตรงนั้นแหละอยู่ในกล้องให้เพื่อนท่านเห็นอย่าไปตรงนู้น
เดี๋ยวก่อน เก็บของตรงนี้ก่อน นะคะเพื่อนๆสีอื่นขอไม่ลองนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้วิธีเดียวกันหมดนะคะ ต่อไปเราจะไปโชว์แบตกันค่ะ โอเคค่ะ แม่แพมพร้อมแล้วจ้า ตึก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 
อ่ะค่ะลูก
น้ำจะเอาวันนี้
เอ้ามันเหมือนกันเลยลูกลายเดียวกันเลย
แต่น้ำอยากได้อันนี้
อ่ะเขียนชื่อไว้ก็ได้แพมมี่เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์มาแปะไว้
ไม่ต้องไหม แพมไม่เคยเป็น
แพมเอาวางไว้ก่อนอันนั้นมันกลมมันเดี๋ยวมันจะหายเอาวางไว้อันนั้นใช้นี่แทนอันนี้มันไม่กลิ้งใช้นี่แทนอันนี้มันไม่กลิ้ง
แม่แมวแม่มันแถมมาด้วยเหรอ
ใช่มันแถมมาสองอัน เอ้ยเก่งนะเห็นไหมเอออย่างนั้นแหละเสิร์ฟมา
เริ่มได้แล้วอุ๊ยตรงนี้
อ่ะมาเสิร์ฟมา
เดี๋ยวก่อนน้องทำแบบนี้ก่อน โอเคคิดว่าได้จะได้แล้วนะ
ไม่ค่ะลูกหนูโยนแล้วหนูตีมาหาแม่หนูโยนลอยขึ้นแล้วหนูตีมาหาแม่อย่างนี้ เดี๋ยวคุณแม่สอนมาเดี๋ยวคุณแม่สอนมาเดี๋ยวคุณแม่สอน
ไม่ น้ำทำได้แต่น้ำไม่ชินเฉยๆ
ไม่เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดูก่อนมาครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวลูกฝึกนี่นะคะ โยนแบบนี้ลูกคะเอามือจับปลายแบบนี้ จับจังหวะแล้วก็ปล่อยตี ลองค่ะ ปล่อยตีอย่างนั้นแหละค่ะลูกเดี๋ยวฝึกให้ดีขึ้น
เริ่มได้แล้วเพื่อนๆ
โอเคขยับมาหน่อยลูกมาเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นเดี๋ยวมาหน่อยอ่ะ เอ้ยเก่ง
ทำไมแม่ทำเก่งจัง
สนุก ก็พี่คุณแม่ฝึกมาคุณแม่เล่นแบดตั้งแต่เด็กเลยน้องแฮมก็ฝึกได้ เก่งมากลูกเก่งมากลูก บ้านเราแคบนะคะเพื่อนๆเราออกไป
เกือบเข้าถังขยะค่ะเพื่อนๆเซอร์ไพรส์จริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ
แต่เราออกไปเล่นข้างนอกก็ได้นะคะเพื่อนๆช่วงนี้เชียงใหม่ฝุ่นหนามากค่ะเพื่อนๆ
เชียงใหม่ลำพูนได้หมดค่ะนครศรีธรรมราชเอาไม่ใช่สิ
นครศรี
นครศรีธรรมราชสีเขียวแทบทุกวัน
เก่งมากค่ะลูกเก่งมากอย่างนั้นแหละเก่งมากเลย เห็นไหมหนูทำได้แล้วเห็นไหม อุ้ยเดี๋ยวมันแหว่ง ไม่เอาไปฟาดอย่างอื่นเดี๋ยวมันไปแหว่ง โอเคประมาณนี้นะเพื่อนๆเล่นอีกเหรอ
เพราะแพมจะไม่รีวิวปืนฉีดน้ำค่ะเดี๋ยวบ้านเปียกค่ะ มันไม่ได้ เพื่อนๆค่ะ มันคว่ำแบบนี้เลยค่ะ
พอก่อนไหม
มันคว่ำอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ
พอก่อนไหมคะเดี๋ยวแม่ติดสติกเกอร์ให้หนูชอบไม้ไหนเดี๋ยวแม่ติดสติกเกอร์ไว้ให้
ไม่ต้องติดสลับกันได้
พอแล้วไหมมันคลิปมันยาวแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เดี๋ยวเครื่องร้อนค่ะ
ไม่เป็นไร
ถ้าระวังไม้พังนะคะถ้าหนูตีไม่โดนอะไร
ไม่รู้ ว้าว อะไรของแพมเนี่ย
ไปตีข้างบนไหมคะมันโล่งดีปิดคลิปก่อนไหม ไปตีข้างบนกัน
เดี๋ยวแพมขอไปตีข้างบนแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ให้เห็นน้องแพม
ไม่เป็นไรแม่จ๋า เดี๋ยวแพมขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอ้ยเฉียวหัวแพมๆเลย อะไรก็ไม่รู้ ยังไงก็ไม่รอค่ะเพื่อนๆงงไปหมดเลยกันเพื่อนๆ
นี่ไงเรียนซัมเมอร์มีเรียนแบดมินตันด้วยใช่ไหมอันนี้ไงเราเรียนที่บ้านนี่ไงเห็นไหม มาเรียนฝึกกับแม่ ฝึกกับแม่ก็ได้ใช่ไหมคะ ลูก
ลืมไม่ได้มอง
มาค่ะ
ทำไม อ๋อ คือตรงนี้มันจะมีเส้นนะคะถ้ามันตกตรงนี้ คุณแม่จะเป็นคนเริ่มค่ะแต่ถ้ามันตกแถวนี้ถ้ามันตกไม่เกินเส้นตรงนี้ แพนจะเป็นคนเริ่มคะ เนี่ยเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ แพมเป็นคนเริ่มค่ะเพราะมันเกินเส้นเยอะเลย เข้าไปนั่งเร็วเออไม่ได้เข้านี่ ว่าจะเมื่อกี้แพมไม่ได้กลับค่ะ มันตกที่ฝั่งแพมไหม
อ้าว sorry
เมื่อกี้แพมหมุน6 ล้านองศาเลยค่ะ ว้าว เมื่อกี้มันเริ่มหนักแบตแล้วค่ะแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะ เกือบขึ้นไปบนนั้น
โอเคพักก่อนเดี๋ยวผ้าขาดเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ spare ไว้เดี๋ยวผ้าขาดโอเคบอกเพื่อนลายสวยนะเดี๋ยวคุณแม่เก็บใส่ซองไว้
โอเคบ๊ายบายค่ะ
มาลูกมาเดี๋ยวคุณแม่เก็บให้มา
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ